สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นน้ำทะเลเปลี่ยนสีไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยเห็น เด็กๆรู้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ถ้าไม่รู้คุณครูมีคำตอบค่ะ การที่น้ำทะเลเปลี่ยนสีนะคะ หรือที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ หรือปรากฏการณ์น้ำทะเลเปลี่ยนสี นะคะ เกิดจากอะไรนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทะเลทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ สาเหตุมาจากการเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลของสาหร่ายเซลล์เดียวจำพวกแพลงก์ตอนพืช หรือไดโนแฟลเจลเลตชนิดหนึ่งในทะเลแถบนั้น หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแพลงก์ตอนบลูม ถ้าจำนวนประชากรของแพลงก์ตอนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะทำให้น้ำทะเลเนี่ยเปลี่ยนสีค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สีเขียวนะคะ และบางทีก็อาจจะเป็นสีม่วงหรือสีชมพู ถ้าในประเทศไทยของเรานะคะ ปรากฏการณ์นี้นะคะจะพบแถบชายฝั่งทะเลตะวันออก จังหวัดชลบุรีค่ะ สาหร่ายที่เป็นสาเหตุสำคัญได้แก่ สาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวนะคะ ในสกุลไตรโคเดสเมียมนะคะ และไดโนแฟลเจลเลตนะคะ เมื่อเขาเกิดการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ทะเลบริเวณนั้นนะคะ เปลี่ยนสีไปตามชนิดของแพลงก์ตอนค่ะ อย่างที่ครูบอกไปแล้วก็จะมีสีอะไรบ้างนะ สีเขียวใช่ไหมคะ สีแดง สีม่วง สีชมพูค่ะ ทีนี้พอ เกิดปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬจะส่งผลกระทบอะไรบ้างกับชายฝั่งทะเลเรานะคะหนึ่งเลยคือสิ่งมีชีวิตนะคะ บริเวณนั้นนะคะก็จะตายเป็นจำนวนมากนะคะ พอตายเสร็จมันก็ถูก เขาเรียกอะไรพัดมาเกยตื้นที่ชายฝั่งก็จะทำให้ชายฝั่งเนี่ยมันสกปรกนะคะ มีกลิ่นเหม็น สร้างมลพิษทางอากาศ มีผลต่อระบบหายใจนะคะ ทำให้มีปัญหาสุขภาพนะคะ อีกทั้งที่สำคัญเลยก็คือทำให้ทัศนียภาพไม่สวยงามค่ะ